บูธต่อไปตรงนี้นะคะเซนอยู่ที่ Thermal นะคะ สวัสดีค่ะ คุณเอกวีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่นี้เราเจอกันแล้วนิดนึง
ใช่ครับ
แต่ว่าเซนยังไม่ทันได้ให้คุณเอกวีได้เล่าถึงไฮไลท์ของ Thermal เลย แนะนำนิดนึงค่ะ วันนี้เรากำลังจะได้เจอกับ เรียกว่าหุ่นยนต์ได้เลยไหมคะ
Pallet ได้ครับ ใช่ครับ
อืม
ตัวนี้ก็เป็น palletizing robot นะครับก็ก่อนอื่นขอแนะนำนิดนึงฮะ
ค่ะ แนะนำ Thermal ก่อนได้เลย
ครับใช่ฮะ Thermal Mechanics นะครับ เราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง robot นะฮะแล้วก็ใน robot ที่มาโชว์ในวันนี้เนี่ยจะเป็นในกลุ่มของเรียกว่าเป็น palletizing robot
ค่ะ
หรือเป็น robot ในการหยิบจับนะฮะ
อุ้ย
ซึ่งจะมาช่วยในการ แก้ปัญหาด้านของอาจจะแรงงานนะฮะที่ปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องขาดแรงงานหรือหายากนะครับ
ค่ะ อืม
หรือมีความอ่อนล้าของคนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยในรายการผลิตเนี่ยก็จะเหมาะในการใช้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้เรามาดูตัวแรกก่อนนะครับ
ค่ะ
ตัวแรกเนี่ยอาจจะเป็น robot Thermatech นะครับ ซึ่งตัวนี้มี payload นะฮะหรือว่ามีกำลังที่จะยกวัตถุได้หนักถึงตัวนี้ 120 กิโล
โอ้
ใช่ฮะ
หมายถึงยกพร้อม ๆ กันแบบนี้ได้ถึง 120 กิโลนี่ยกเป็นถังก็ได้
ใช่ฮะ 120 กิโล
ยกเป็นกล่องก็ได้ คือได้หมดเลยไหมคะ
ได้หมดเลย
อืม
แต่โดยเฉพาะที่ตัวนี้เนี่ยเราเห็นว่าการทำงานเนี่ยตัวนี้จะเหมาะกับลักษณะวัตถุที่เป็นหรือว่าสินค้าที่เป็นถัง
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ ในที่สำคัญเนี่ย ตัว robot ตัวนี้มีความยาวแขนเนี่ยนะฮะ แขนยาวตัวนี้ 2.4 เมตร
อื
นะฮะ
ม
แล้วก็ตัวที่เป็นเราเรียกว่า gripper เนี่ยก็ออกแบบให้มันเหมาะกับ ถังนะฮะ
โอ้จริงด้วยเห็นเลยว่าที่เป็นฝา
จับยกขึ้นมา
เราสามารถจับได้คือปกติเป็นถ้าเป็นคนเนาะมันอาจจะควบคุมยากนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
บางคนบางทีถ้าคนเราน้อยอย่างที่
แล้ว ถูกต้อง
คุณเอกวีบอกคือคนน้อยแล้วคนเราล้าอย่างเงี้ยอืม
คนจะล้ามันจะอ่อนล้า แล้วทีนี้ ในการจับแต่ละครั้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็น1ถัง2ถัง3ถังเนี่ยหรือ4ถังเนี่ย
ค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับเราเรียกว่า cycle time นะหรือว่า
อืม
ความหรือว่าการ production หรือว่า cycle time ที่ต้องการนะฮะบางทีต้องการเร็วต้องการช้านะให้มันเหมาะกับ
ค่ะ ค่ะ
ไอตัวของ product ที่จะไหลมาจากต้นทาง
เราสามารถ adjust ได้
ใช่ต้องคำนวณได้นะฮะ
ปรับได้เพื่อความถูกต้องแม่นยำปลอดภัย
ถูกต้องแล้วก็มันต้องมีการคำนวณเพราะฉะนั้น
อืม
robot เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องมาให้เราเข้าใจนิดนึงนะฮะว่าตอนนี้
ค่ะ
การไหลของผลิตภัณฑ์หรือว่า production เนี่ยมายังไง
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะจัดให้มันเหมาะสมให้มัน match กัน
อืม
นะครับอันนี้ก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องแรงงานนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของมาช่วยเรื่องของ SME นะฮะกิจการบางทีท่านไม่ต้องใหญ่ก็ได้นะบางที SME ก็ดีหรือว่ารายใหญ่ก็ดีเนี่ยมันเรื่อง budget ก็คุยกันได้
อืม
เพราะไอ้ตัวนี้เราถือว่าเป็นบริษัทคนไทยเนี่ยเราก็ดูแลเรื่อง budget ให้ลูกค้าคุ้มทุนได้เร็ว
อุ้ยนี่เขาเอามาซ้อนกันแบบ
ใช่
พอดีแบบพอดีเลย
พอดีคือตำแหน่งก็แม่นยำเลยนะฮะแล้วก็มีความเขาเรียกอะไรนะทำงานต่อเนื่องจะทำ
ค่ะ อืม
ทั้งวันทั้งคืนก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ครับนะฮะคุณเจนจะชอบฮะ
เซนชอบ keyword เลยค่ะคุณเอกวีคือที่บอกว่าเรื่อง budget นี่คือเข้าใจ
ใช่เพราะเรา
ใช่ไหมคะจะเป็น SME จะเป็นสตาร์ทอัพจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วมีความ
ถู กต้อง
คือ budget เรามี limited เนาะบางทีที่นี่เพราะเซนเข้าใจว่ายังไงมันก็ต้องเป็นการลงทุนที่ยิ่งใหญ่มาก
ถูกต้อง
เพราะมันดูแบบ มันดูไฮเทคอะ
จริงๆแล้วการลงทุนในของเรานะฮะ Thermaltake เองอย่าง
ค่ะ
Thermal Mechanics เนี่ยเราดีไซน์ให้ตาม budget นะให้เราจับต้องได้นะให้
ค่ะ
payback ให้มันเหมาะสม
ค่ะ
นะฮะเพราะเรา
เนาะสามารถปรับได้
ปรับได้
เมื่อสักครู่นี้ตัวสีขาวหุ่นยนต์สีขาว
ใช่
ก็ไซส์หนึ่ง อันนี้ก็ยังไงคะ อีกไซส์หนึ่งเหรอคะตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยไหมคะ
ใช่ฮะตัว ถูกต้องฮะตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้จะมี payload 180 กิโลนะแล้วก็มีแขนยาว
โอ้
reach ของมันเนี่ยคือ 3.2 เมตร
โอ้ใหญ่ขึ้น
นะฮะ ใช่ครับตัวนี้ก็จะทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะฮะว่า
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยตัวนี้จะเหมาะ
อู้
ตัวมือจับหรือว่า gripper เนี่ยมันเหมาะกับ ลักษณะสินค้าที่เป็นถุง
ค่ะ
นะเป็นกระสอบอาจจะเป็นกระสอบข้าวสาร
ค่ะ
นะกระสอบแป้ง
ทรายปูน <laughs> ได้ไหม
กระสอบปูน ได้
ได้หมด
กระสอบน้ำตาล
ค่ะ
นะปุ๋ย
โอ้
นะหรือว่าเม็ดพลาสติก
ค่ะ
ได้
อาหารสุนัขหรืออะไรได้หมด
ได้เลยได้เลยฮะอะไรที่
ได้หมดทุกอย่าง
ได้หมดเลยนะแล้วก็ bag ด้วยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแล้วแต่บางทีดีไซน์ 25 กิโล นะครับบางทีก็จะไหลมาตามสายพานนะฮะลักษณะเป็นสีเขียวๆเนี่ยนะสายพานส่งมา พอมันสายมาที่มันส่งมาที่ตรงสุดท้ายแล้วเนี่ย end line เนี่ยมันก็จะเป็นสายพานลักษณะเป็น
ค่ะ
roller conveyor แบบนี้
อืมอืม
เมื่อหยุดปุ๊บนะแล้วก็วิ่งมาจับได้
ค่ะ
นะฮะจับได้แล้วก็ยกไปวางในจุดที่ต้องการ
อุ้ย
นะฮะ
อันนี้เซนก็ชอบอีกแล้วค่ะคุณเอกวี
นะฮะ
เพราะอะไรคือเซนรู้สึกว่าพอเราเห็นอะไรแบบเนี้ยพอมันเป็นกระสอบมันเหมือนมันต้อง ออกแบบมาให้เหมาะกับ ผลิตภัณฑ์ของเราสินค้าของเรา แล้วตัวเครื่องนี้มันอาจจะสามารถช่วยปรับความเร็วความ
ใช่ เหมือนกัน
นุ่มนวลอะไรได้หมดเลย
ได้ cycle time ดูแลด้วยนะฮะ
ค่ะ
แล้วตัวสุดท้ายนี่เองก็จะเป็นตัวนี้เป็นตัวหนึ่งฮะที่เป็น cobot ตัวนี้เนี่ย
cobot
cobot เขา cobot cooperative robot นะมันก็คือหนึ่งคือจะมีความปลอดภัย
อืม อืม
ถ้าเป็นหลังนี้เป็น industrial robot นี่ต้องใช้มีรั้วกั้นเพื่อความปลอดภัยนะ
อ๋อ อันนี้คือเราสามารถไป co กับเขาได้อย่างเงี้ยเหรอคะ
cobot เนี่ยก็คือมันจะมี safety นะฮะถ้าสมมติว่าอยู่คนถ้ามันโดนคนเนี่ยก็จะหยุดทำงานเอง
อ๋อ เขาจะเรียกว่า
นะครับ
cobot
ใช่ฮะ cobot แล้วก็ตัวนี้เหมาะกับชิ้นงานที่เบานะฮะคือ30กิโลนะฮะ ก็เป็นกล่องเป็น carton อะไรก็ได้นะยกด้วยตัวหยิบจับที่เป็นสุญญากาศนะ vacuum แล้วก็จัดวางลงไปในพาเลทที่ต้องการนะครับ
ค่ะ
เมื่อเรารู้ขนาดพาเลทรู้ขนาดชิ้นงานเราก็สามารถจะโปรแกรมให้ทำงานได้อย่างง่ายๆนะครับ
อืมโอ้คุณเซนเห็นเทคโนโลยีการใช้สุญญากาศในการยกกล่องต่างๆเนี่ยมันแม่นยำมันไม่ต้องหวาดเสียวใช่ไหมคะในมุมของคนอย่างเซนนะเซนเห็นแล้วแบบอุ้ยนึกออกไหมคะคุณเอกวี
ใช่ ไม่หวาดเสียว คุณเทนไม่ต้องกลัวฮะเพราะว่านี่ปลอดภัยแล้วก็นี่ใช้ในอุตสาหกรรมที่เป็นได้หมดเลยจะเป็นอาหารเป็นยาเป็น packaging อะไรได้หมดเลย
ได้หมด
ชิ้นไม่ใหญ่ครับ
อุ้ยครบมากจริง Thermal Mechanics
แม่ Thermal ก็ต้องฝาก Thermal Mechanics ครับที่งาน Tilog
ค่ะ
Logistix นะครับแล้วก็ที่ไบเทคบูธเรา ฮอลล์98บูธเราอยู่ L02
ค่ะ
เข้ามาจากประตูมาเดินมาทางซ้ายสุดก็เจอเลย ต้องฝากไว้ด้วยครับ
ค่ะ ขอบพระคุณ มาก ๆเลยค่ะ
Thermal Mechanics
วันนี้
ขอบคุณครับ
ยินดีมาก ๆ เลยค่ะ เชื่อว่าตลอด
ยินดีมากครับ
3 วันบูธนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งบูธที่คึกคักมาก
ครับ
ๆ ค่ะ คุณเอกวี
จะรอรับทุกท่านที่สนใจนะครับยินดีให้การปรึกษา
ค่ะ
แล้วก็ให้แลกเปลี่ยนกันครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะแวะมานะคะ
ขอบคุณนะครับ
Thermal Mechanics นะคะ
เชิญครับ
อาจจะได้เจอกับคุณเอกวีด้วยนะคะ มาเราไปต่อบูธต่อไปรออยู่นะคะ ขอบพระคุณนะคะ สนุกนะ คือเซนว่าถึงจะไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีความเกี่ยวข้องกับ